นิทานเรื่องต้นไม้แห่งความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก มีกระรอกใจดีตัวหนึ่งชื่อโอลิเวอร์ โอลิเวอร์ไม่ชอบอะไรมากไปกว่าการสำรวจป่าที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์กำลังผลิดอกออกผล สุกงอมน่ากินเป็นที่ชื่นชอบของบรรดานก กระรอก ลิง รวมถึงสัตว์หลายชนิด กระรอกน้อยโอลิเวอร์กระโดดและไต่ไปตามกิ่งไม้จากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งอย่างมีความสุข และยังได้พบปะทักทายกับเพื่อนๆมากมาย เช้าวันหนึ่งที่สดใส ขณะที่โอลิเวอร์เดินทางไกลกว่าที่เคย เขาก็สะดุดตากับต้นไม้มหัศจรรย์ลำต้นใหญ่ มีกิ่งก้านที่แผ่ปกคลุมร่มเย็น ใบไม้ส่องแสงระยิบระยับเป็นสีทอง ความอยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำโอลิเวอร์ แล้วเขาก็กระโดดเข้าไปใกล้ต้นไม้ด้วยความระมัดระวัง ต้นไม้มองดูโอลิเวอร์แล้วพูดว่า โอลิเวอร์ที่รักของฉัน ต้นไม้พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ฉันคือต้นไม้แห่งความสุข ทุกคืนฉันจะรวบรวมความฝันจากทุกมุมโลก และเก็บเอาไว้ภายในกิ่งก้านของฉัน ดวงตาของโอลิเวอร์เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจที่ต้นไม้พูดได้ และเขาก็อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับความฝันนั้นด้วย ต้นไม้แห่งความฝันกล่าวต่อว่า โอลิเวอร์ มันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องแบ่งปันความฝันเหล่านี้ให้โลกได้รับรู้ คุณอยากจะเดินทางไปกับความมหัศจรรย์นี้ร่วมกับฉันไหมล่ะ แน่นอนว่ามันคือสิ่งที่เขาชอบ โดยไม่ลังเลโอลิเวอร์ก็ตอบตกลง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โอลิเวอร์ก็ได้กลายเป็นสหายผู้ซื่อสัตย์ของต้นไม้แห่งความฝันนับตั้งแต่นั้นมา ในแต่ละคืน พวกเขาจะร่วมเดินทางผ่านท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เพื่อรวบรวมความฝันจากเด็กๆที่อยู่ห่างไกล จากหมู่บ้านเล็กๆ ไปยังเมืองใหญ่ ไปทุกที่ที่มีความฝันของบรรดาผู้คนมากมาย ขณะที่พวกเขาบินอยู่เหนือเมือง ภูเขาและมหาสมุทร โอลิเวอร์ก็ประหลาดใจกับความฝันที่เขาได้เห็น มีความฝันที่ทะเยอทะยานอยากจะผ่านก้อนเมฆ ความฝันที่อยากสำรวจโบราณสถานต่างๆ ความฝันที่อยากจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ บางคนฝันอยากจะมีแฟนดีร่ำรวย บางคนอยากเรียนเก่ง เป็นถึงด็อกเตอร์ อะไรๆ ต่างๆ มากมาย เขาเดินทางผ่านอากาศที่เต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้นนั้น หลายคืนผ่านไป ในที่สุดเมื่ออีกค่ำคืนหนึ่งใกล้เข้ามา โอลิเวอร์และต้นไม้แห่งความฝันก็กลับมาที่หมู่บ้านอันอบอุ่นแสนสบาย ต้นไม้แห่งความฝันก็ได้เก็บทุกๆ ความฝันกลับเข้าไปยังจิตใจของเด็กๆ อย่างระมัดระวัง เพื่อให้พวกเขาได้สัมผัสประสบการณ์เหล่านั้นขณะที่กำลังนอนหลับอย่างมีความสุข โอลิเวอร์และต้นไม้แห่งความฝันยังคงเดินทางเก็บความฝันอันมหัศจรรย์นั้นต่อไปเป็นเวลาอีกหลายปี โดยนำความสุข ความประหลาดใจมาสู่เด็กๆ และผู้คนในทุกๆ ที่ และทุกคืนขณะที่โอลิเวอร์เข้านอน เขาจะล่องลอยไปด้วยรอยยิ้มอย่างสุขใจ รับรู้ว่าตัวเองได้มีส่วนร่วมทำให้ความฝันเหล่านั้นเป็นจริง ดังนั้นแล้วแอดขอให้เรื่องราวนี้ได้นำพาให้คุณผู้ฟังไปสู่รอยยิ้มที่สุขใจ เต็มไปด้วยความฝันอันสวยงาม นอนหลับให้สนิท และมีค่ำคืนที่แสนวิเศษนะเจ้าคะ